เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม ONE PUNCH MAN The Strongest สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพามาตีเจ้าบอสตัวสุดท้ายในกิลด์กันนะครับก็ถ้าบอสตัวนี้ท่านผู้ชมจะตีได้ก็จำเป็นที่ต้องฆ่าบอสตัวแรกตัวที่2ตัวที่3นะครับและเราก็จะมาเจอกับเจ้าบอสตัวปลาหมึกสีน้ำเงินหรือว่าเจ้าเกลิวกันสูบนะครับสำหรับเจ้าบอสตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นบอสที่ผมมองว่าเป็นบอสที่ตีแรงนะครับแล้วก็มี skill ในการตัดค่า ulti ของเราไปด้วยนะครับเวลาที่บอสมัน ulti ซึ่งผมก็ได้ลองจัดตัวละครนะครับมาตีเจ้าบอสตัวนี้ 4 ครั้งแล้วนะครับผมได้จัดทีมหลายๆทีมนะลองเอาทีมที่ตีบอสตัวที่ 2 มาตีดูนะครับเอาทีมที่ตีบอสตัวที่3เนี่ยมาตีดูแล้วก็ลองเรื่อยๆนะครับจนครบ 4 รอบก็รีรอบมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับผมแล้วผมก็ได้เซตที่ดีที่สุดในการตีบอสตัวนี้ที่ผมคิดว่ามันน่าจะรีด damage ได้มากที่สุดนะครับตัวละครก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ลองผิดลองถูกอยู่นานนะครับผมก็คิดว่าเซตนี้นี่แหละน่าจะเป็นเซตที่ช่วยเราสามารถตีเจ้าบอสตัวนี้แล้วก็สร้าง damage ได้สูงที่สุดในช่วงเวลานี้นะครับในช่วงเวลาที่เรายังเวล 60-70 อยู่นะถ้าเวลมากกว่านี้อาจจะมีเซตที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับรวมถึงถ้ามีตัวละครที่ใหม่ๆเข้ามาอาจจะมีปรับเปลี่ยนเซตนะถ้ามีเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแก้ให้ทีหลังแล้วกันแต่ในตอนนี้ผมคิดว่าเซตนี้น่าจะดีที่สุดแล้วแหละครับเราก็มาดูตัวกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวละครตัวแรกตัวละคร damage หลักหน้ากากหวานนะอันนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับค่า status หน้ากากหวานของผมเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะจริงๆก็อยากจะทำให้ขึ้น5ดาวก่อนแหละครับแต่ว่าของมันไม่พอนะจี้ผมก็อัพเป็น3ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับจะทำให้ ulti ของหน้ากากหวานเนี่ยจะสุ่มเป็น 3-5 รอบส่วนอุปกรณ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมถอดอุปกรณ์ที่ใส่ของโบลอสออกให้หมดแล้วก็มาใส่ให้เจ้าหน้ากากหวานแทนนะครับตำแหน่งไล่ตีก็ยังเป็นตัวละครเดิมนะพี่สิงโตของเรานะครับค่าโจมตี status อยู่ที่ประมาณนี้นะครับของที่ผมใส่จะเป็นเซตมาเฟียนะอันนี้ผมเน้นเป็นเซตนะครับพอดีว่าเซตมันครบก็เลยขอใส่เป็นเซตเอา buff ตรงนี้แล้วกันนะครับผม buff ของเซตมาเฟียเนี่ยก็เวลามันโจมตีธรรมดานะครับผมมันก็จะสร้าง damage โบนัสด้วย แล้วก็จี้ผมก็อัพเป็น3ดาวเรียบร้อยก็ได้จากกิจกรรมไมลงภัตตาคารสวนสนุกที่เพิ่งผ่านไปนี่แหละครับที่มันเก็บครบ 4,000 แล้วก็สามารถแลกได้ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวละคร leader นะสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ต้องมีเหมือนกันนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะยืนได้ไม่ครบ4 turn ด้วยซ้ำเราก็น่าจะตายกันหมดแล้วนะครับถ้าเราไม่มีตัวนี้เนี่ยมาเป็น leader ให้นะครับสำหรับของตัวนี้ผมก็ใส่ไปอย่างนั้นแหละครับผมจะใส่อะไรก็ได้นะยังไงใน turn แรกเนี่ยมันก็น่าจะตายอยู่แล้วนะครับเราแค่มาเอา skill lead ของมันเท่านั้นตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างโซนิกค่า status ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปเอามาตีให้บอสเนี่ยติดสถานะบทขยี้นะครับจะทำให้บอสรับ damage เพิ่ม 30% การ์ดอะไรที่ใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้อัพเลยนะ <laughs> พอดีของไม่พอนะครับต่อไปก็จะเป็นตัวละครอย่างราชาน่านฟ้าอันนี้ก็จะเอามาในตำแหน่งสร้าง buff เหมือนกันนะครับผมแต่จะเป็น buff เพิ่ม damage โบนัสให้ทีมเรานะครับใน skill passive ของเขานะอัพเป็น 2 ดาวนะครับจริงๆเจ้าตัวนี้เนี่ยแค่อัพ2ดาวอย่างเดียวก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องอัพขอบให้มันก็ได้เพราะยังไงมันก็น่าจะตายใน turn แรกอยู่แล้วนะสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยไอ้ buff ของมันก็จะเป็นการเพิ่ม damage โบนัสเพิ่มขึ้น 20% ต่อเนื่อง 2 รอบนะครับไอ้ damage โบนัสเพิ่มเนี่ยจะเป็นโบนัส damage ที่มันเพิ่มออกมาจาก damage หลักที่เราทำได้นะอันนี้มีคนทำคลิปพิสูจน์แล้วนะครับมันไม่ใช่เป็นการเพิ่ม damage 20% อย่างที่เราเข้าใจผิดนะครับและตำแหน่งสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นตำแหน่งแทงนะซึ่งตำแหน่งแทงเนี่ยผมขอเอาเป็นมูเมงไรเดอร์แล้วกันว่าเป็นแทงที่สามารถยืนได้จบ turn แรกโดยที่ไม่ตายตัวเดียวในทีมผมที่สามารถทำได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ต้องการใส่มูแมงไรเดอร์เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวละครอย่างซูเปอร์ดาร์กชายก็ได้นะครับตัวนั้นก็มี skill คืนชีพหรือไม่ก็จะเป็นตัวละครแท้งถึกๆอะครับผมอย่างอาชูล่าคาบุโตะขอเลือดสักประมาณ 380,000 ขึ้นแล้วกันนะครับก็น่าจะยืนยื้อได้ใน turn แรกแล้วนะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็แนะนำตัวนี้นะครับเพราะว่าเขามี skill ที่ถ้าเขาได้รับ damage พิฆาตเนี่ยเขาจะคืนชีพมาด้วย HP สูงสุด 5% นะครับจะทำให้สามารถยืนยื้อไปได้สัก turn 2 turn นะครับก่อนที่จะไปดูการจัดทีมนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนละกันตรงนี้นะครับมันจะมีโบนัสเพิ่ม damage ตรงนี้นะกับไอ้ตรงนี้นะครับผมที่มันจะเพิ่มตัวละครแต่ละสายนะครับที่มันจะสุ่มแต่ละวันที่มันจะสร้าง damage ต่อบอสเพิ่มขึ้น 15% นะครับสำหรับอันล่างนี้นะครับเราจะต้องรอนะว่ามันจะสุ่มแต่ละวันจะได้เป็นสายสีอะไรนะครับก็รอนะพรุ่งนี้อาจจะเป็นสายสีแดงสายสีเหลืองก็ได้นะครับแต่ส่วนตรงนี้นะครับถามว่าเราจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มมาจากไหนนะครับง่ายๆเลยนะให้คนในกิลด์ของทุกคนนะครับตีไอ้เจ้าพวกเนี้ยเนี่ยที่เราสำรวจแล้วจะเจอมันนะครับถ้าเราขับไล่มันไปได้ไอ้เจ้าโบนัสตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยตีขับไล่และสำรวจพบปีศาจเนี่ยจะสามารถเพิ่ม damage แก่บอสได้พยายามตีนะครับเพราะว่ามันช่วยเพิ่ม damage ได้พอสมควรเลยนะครับ ก็ซื้อแล้วกันนะครับผมเราก็ไปจัดทีมกันเลยแล้วกัน อันนี้ผมรีจนถึงรอบที่ 3 แล้วนะครับ มาดูที่การจัดทีมกันนะครับ ผมก็จะจัดทีมยืนกันแบบนี้เลยนะครับ ผมจะเอาตัวละคร damage หลักๆ 3 ตัวของผมเนี่ย อย่างหน้ากากหวานโซนิกแล้วก็บิ๊กคิงเนี่ยเอาไว้แนวหลังเลยนะครับ ส่วนแนวหน้าก็จะมีมูเมงไรเดอร์นะครับราชานันฟ้าด็อกเตอร์จีนัสซึ่งตัวละคร 2 ตัวบนตัวเนี้ยโดนบอส ulti รอบแรกยังไงก็ตายแน่นอนนะครับ เพราะงั้นตัวละครที่จะยืนยื้อได้ใน turn แรกก็จะมีมูเมงไรเดอร์นะครับที่เขาจะคืนชีพมาด้วย HP 5% ก็เดี๋ยวเราไปดูการตีบอสให้เห็นภาพชัดๆกันไปเลยดีกว่านะครับ ก็กดเริ่มท้าสู้ไปเลยเดี๋ยวเรามาดูเจ้าบอสตัวนี้กันนะครับ คือบอสตัวนี้เนี่ยมันเป็นบอสที่พอเริ่ม turn มามันจะ ulti ใส่เรานะครับ และถ้าท่านผู้ชมลองสังเกตดู ตอนแรกหลอด ulti ของผมมันจะมีอยู่ 3 หลอดนะครับ แต่พอบอสมัน ulti ไปแล้วเนี่ย มันก็จะยึดหลอด ulti ของเรากลับไปนะครับ จะทำให้ turn แรกเนี่ยเราไม่สามารถ ulti ได้นะครับ หรือไม่สามารถใช้ท่า ulti ได้นะ ซึ่งเป็นบอสที่มี skill ที่ผมคิดว่ามันกวนเรามากที่สุดแล้วนะครับ ตัวอื่นไม่มีนะไอ้ skill ที่มาลิฟไอ้ค่า ulti ของเราแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างเซ็งมากๆนะ จะทำให้ turn แรกเราไม่สามารถทำ damage ได้มากเท่าที่ควรนะครับ ก็ตีไปครับ คือจัดทีมแบบนี้เนี่ยเราจะอยู่ได้ถึงรอบที่ 6 นะในตอนนี้นะครับผมคิดว่าทีมท่านผู้ชมหลายๆคนก็น่าจะอยู่ถึงได้ประมาณรอบที่ 6 แหละแต่ถ้าทีมใครมีตัวที่ถึกๆมากๆก็อาจจะยื้อไปถึงรอบที่ 7 ได้นะครับแต่ผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่มีเซตไหนที่ยื้อได้ถึง 10 รอบแน่นอนนะครับหรือถ้าใครมีเซตไหนที่ยื้อได้ 10 รอบก็คอมเมนต์บอกได้นะผมจะนำไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันนะครับโอเค turn ต่อไปก็ buff ให้หน้ากากหวานนะครับเพราะบอสตัวนี้เนี่ยถ้ามันทีมเราอ่ะมีตัวไหนได้รับ buff กระหน่ำนะครับมันก็จะสร้าง damage เพิ่มกับบอสไปอีกนะครับผมก็หน้ากากหวาน ulti ไปนะครับ ลุ้นว่าหน้ากากหวานผมจะตีกี่ทีนะครับ3ที4ที700,000นะครับ เนี่ยก็วนประมาณนี้แหละครับ รอบนี้บอส ulti แนวหน้าผมก็น่าจะตายครับมูแมงก็ยืนไม่อยู่นะ ก็วนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพอบอส ulti หลอดก็จะหายไปนะซึ่งเป็นบอสที่กวนมากนะครับแล้วก็ดู damage เมื่อกี้ประมาณ 500,000 เกือบ 600,000 นะผมคิดว่าต่อให้แท้งเราถึกขนาดไหนก็น่าจะยืนไม่อยู่นะครับเว้นแต่ว่าเราจะมีตัวละครคืนชีพกลับมานะ โอเคหน้ากากหวานตีไปครับ โซนิกต่อครับผม อยากก็วนไปแบบเนี้ย เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนไอ้บอสตัวที่3เลยนะแต่เพียงแต่ว่าเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยมันจะมีท่าในการคอยขโมย skill ulti ของเราไปนะครับจะทำให้เราใช้ ulti ไม่ได้ทุกรอบนะ ตีครับผมคิดว่า damage เซตนี้เนี่ยน่าจะอยู่ได้ที่ประมาณ4 ล้าน 5 ล้านนะครับเต็มที่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าหน้ากากหวานผมตี5รอบนี่ก็มีโอกาสที่จะไปถึง6ล้านได้เหมือนกันต่อรอบนะครับ3โอ้โห3รอบเองนะครับไม่รู้ว่า damage จะถึง5ล้านหรือเปล่านะในคลิปนี้ผมหวังว่าจะถึง5ล้านนะครับแต่ดูแล้วน่าจะไม่ถึงเพราะว่าเจ้าตัวละครอย่างหน้ากากหวานผมมันต่อยแค่ 3-4 ทีเองอยู่ที่4 ล้าน 7นะครับก็เกือบ5ล้านนะก็ผมคิดว่าเซตที่ดีสุดในตอนนี้น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเกิดประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตีบอสตัวที่3ใกล้ตายแล้วมาตีบอสตัวที่4นะครับจะได้มีทีมที่ไว้ตีบอสตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าผมเองก็ลองผิดลองถูกจนคนเดียวไปกี่รอบแล้วเนี่ย5รอบนะครับจนขึ้นที่1แล้วนะครับผมก็รีไปจนตันแล้วนะครับเป็นว่าก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซตตีบอสเจ้าเกเรลกันสูบตัวนี้นะครับผมในอนาคตถ้ามีเซตที่ดีกว่านี้นะครับผมก็จะนำมาทำคลิปแก้ไขใหม่แล้วกันนะครับส่วนถ้าท่านผู้ชมใช้เซตไหนในการตีบอสตัวนี้อยู่แล้วสามารถยืนได้จนครบ10 turn หรือว่าเป็นเซตที่สามารถทำ damage ได้มากกว่านี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมหลักๆก็ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะใช้เซตประมาณผมนี่แหละครับจะใช้ประมาณนี้นะเพราะเป็นตัวละครที่หาง่ายและหลายๆคนก็น่าจะมีกันนะครับแล้วก็บอสตัวนี้นะครับเป็นบอสตัวเดียวที่ drop ของสีทองด้วยนะครับลืมบอกไปนะแต่เราจำเป็นที่ต้องทำ damage ได้ 50M ขึ้นไปก่อนนะครับมันจะมีของระดับดีเลิศออกมาให้สุ่มกันนะครับเห็นไหมระดับดีเลิศนะครับ เป็นบอสตัวเดียวที่ถ้าใครต้องการมีของระดับรีเลิศเนี่ยก็มาตีบอสตัวนี้ได้ damage 50M ขึ้นไปแล้วกันนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักพักนะครับถึงจะมีคนตีถึง 50M นะครับแต่ในกิวผมก็น่าจะมีคนตีใกล้ถึงในไม่อีกกี่อาทิตย์ก็น่าจะถึงกันแล้วแหละครับเพราะว่ามีแต่คนพลังสูงๆทั้งนั้นเอาละคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ